เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดนะว่าของรอบกายเรา ที่ดูเหมือนไม่มีราคา จนกระทั่งวันหนึ่งตอนที่ผมไปเรียนที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ย ได้เห็นอาหรับส่วนใหญ่แทบจะ เกือบทั้งเมืองเนี่ยเขาจะใช้สิ่งนี้ซึ่งมัน มาจากบ้านเรานี่เองก็คือน้ำหอมที่กลั่นจากไม้กฤษณา ถ้าหากเราย้อนมาดูบริบทใน บ้านเราใน3จังหวัดนี้เอง ก็จะพบว่ามีต้นกฤษณามาก แล้วก็ ล้วนเป็นต้นที่มีราคา หลังจากที่ผมได้ศึกษาเรื่องนี้จากห้องสมุด จากตำราต่างๆจาก สื่อต่างๆ ทั้ง ห้องสมุดในพื้นที่ในอำเภอ หรือว่าในจังหวัดหรือว่าจากสื่อออนไลน์เนี่ย ทำให้ผมได้รู้ว่า ไม้กฤษณาในบ้านเราเนี่ยที่เขากลั่นแล้วก็ส่งออกไปยังประเทศอาหรับเนี่ย สามารถสร้างอาชีพให้ผู้คนในพื้นที่ สามารถสร้างรายได้ให้ผู้คนในพื้นที่เนี่ยได้อีกหลายครัวเรือนหลายคนจนมาสู่การสร้างโรงงานแห่งนี้เพื่อกลั่น น้ำหอมไม้กฤษณา สำหรับขั้นตอนการผลิตน้ำหอมไม้กฤษณา เริ่มแรกเราต้องสังเกตต้นกฤษณาที่เราปลูกหรือว่าที่เรา มีนั้นว่าอายุถึงเกณฑ์ที่เรากำหนดหรือยัง หลังจากที่เราได้ต้น หรือว่าต้นไม้ที่เราคัดสรรมาแล้ว เราจะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นสั้นๆสำหรับการบดด้วยเครื่อง ซึ่งการบดให้ละเอียดตรงนี้ ก็จะนำสู่ไปกระบวนการหรือว่าขั้นตอนขั้นที่2ก็คือการหมัก เราจะมาขั้นตอนที่2ก็คือการกลั่นหรือว่าการต้มนั่นเอง โรงงานแห่งนี้มีหม้อทั้งหมดที่ต้มด้วยฟืน6หม้อแล้วก็ต้มด้วยแก๊ส2หม้อ หลังจากที่เรากลั่นเสร็จแล้วเป็นระยะเวลา1สัปดาห์ น้ำมันที่เราได้นั้นเราจะต้องไปตากต่อ หลังจากการตากเป็นระยะเวลา1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์ น้ำมันไม้กฤษณาเราก็สามารถนำไปขายสู่ตลาดได้ สำหรับกระบวนการผลิตหรือว่าการกลั่นน้ำมันไม้กฤษณาเนี่ยผมก็อยากจะถ่ายทอด ให้ผู้คนที่สนใจในด้านนี้นำไปต่อยอดแล้วก็ เผยแพร่ความรู้ในด้านนี้ไปสู่รุ่นต่อรุ่นเพื่อให้สิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่แล้วก็สร้างรายได้สร้างมูลค่าให้กับชุมชนบ้านเราครับ